ขอใหม่ขออ่านใหม่เมื่อกี้ยายเรียก โอเคครับไม่อยู่ผมแล้วก็เกมทีวีนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม tf2 นะครับ ก็มีคน เอ้ย ไม่ใช่ เซิร์ฟคนอังกฤษแต่ What มีคนไทยอยู่นะครับ ครับผม เขาบอกว่า โอเคนะเขาบอกจะมีอะไรให้ผมดูให้ผมตาม แต่มันไม่ได้ยินเสียงที่คุณพูดนะผมไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า แต่เดี๋ยวครับ คุณครับเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันจะได้ยินเสียงคุณหรือเปล่านะ ผมได้ยินแต่ในแต่เวลาอัดคลิปมันจะไม่ได้ยินเสียงคุณไงครับ มันไม่ค่อยๆไม่ได้ยินเลยล่ะ ไหนขอระลึกหน้าไว้ก่อน <laughs> คนใบ้ เขาบอกว่าเขาจะเป็นคนใบ้ให้แล้วกันแต่ผมไม่มีอะไรไว้ไม้นี่ไง ผมไม่มีอะไรมาตั้งกล้องผมต้องใช้มือของตัวเอง อันนี้คือสาย support ของเขานะครับ สาย support โชว์ อยู่ไหนแล้ว ผมขอตั้งกล้องแป๊บนะครับ อ้อแหลก โอเค โอ้ทำไมหน้าจอมันดำๆมากแกมมา เล่นเพราะแกมมา โอ้ แป๊บครับแป๊บ แป๊บครับแป๊บครับแป๊บครับผมขอตั้งกล้องก่อน ทำไมตั้งกล้องยากจังเลยฟะ โอ้ยเดี๋ยวผมจะตัดมาทีตรงนี้เล่นกับครับ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าคุณพูดเลยครับ คุณพูดว่าอะไรผมไม่ได้ยินครับ ผมให้กล้องฟังอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมลากล้องเลยนะ โอเค ขอแป๊บนะ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ด้วย TF2 ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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 โอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอสวัสดีครับเออจะ What มันก็เหมือนเดิมนี่ ว้ายเงื้อเงื้อ อืม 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 What? โอเค.